สวัสดีครับพี่วันนี้ไปเดินนัด ชัยนาทนะครับอยู่ตรงหน้าประปานะมีพระเครื่อง มาตั้งนะครับทุกวันเสาร์นะครับวันนี้ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ องค์แรกนะครับเป็น หลังหนุมานกระไหลทอง ปี65ปีนี้นะพ่นทรายนะครับพร้อมกล่อง พระแท้สวยนี่น่าจะเป็นซีลจากวัดเขาก็มาแบบนี้นะครับ องค์นี้ ตอนนี้ราคากำลังขึ้นนะราคากำลังขึ้นนะของหายากแล้วนะครับตอนนี้ผม เอาตอนนี้นะเอาเปิดไว้ 1,600 นะพี่นะ 1,600 บาทนะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่นะครับ องค์นี้เจ้าของเขาเก็บกล่องสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับสภาพดีมากเลย อันนี้ เป็นไปได้นะครับอย่าเปิดอ้าสุดนะครับเดี๋ยวสปริงหลุดนะครับเดี๋ยวสปริงหลุดแล้วก็จะใส่ยากนะ เปิดแค่นี้พอนะครับในรับประกัน ความสวยความเดิมนะครับ 1,600 บาท ตรงนี้เป็นรูปหล่อปี60นะครับอันนี้เอา500 บาท รูปหล่อออกที่วัดหลวงพ่อเลยนะครับออกที่วัดหลวงพ่อเลยนี่ความสวย ปี60ต่อโค้ดนะครับ เอา500 บาท มีมาองค์เดียวนะครับรูปหล่อมีองค์เดียวนะลมดำ500 บาท องค์นี้เป็นเหรียญปี63ย้อนยุครุ่นแรกนะครับทำล้อพิมพ์รุ่นแรก เป็นกระไหลทองเป็นฝาบาทนะครับฝาบาทต่อโค้ด ด้านขวามือนะ นี่ด้านหลังอันนี้เอา650 บาทรวมส่งแล้วกันให้ อันนี้มี2องค์นะครับมี2องค์ ปี63ประสบการณ์มีทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่นอันนี้ได้มา2องค์ ลืม ช่องทางติดต่อ นี่ ไปอีก นี่ปี63อันนี้องค์ละ650 บาทมี2องค์แล้วก็ปกโพพิมพ์ใหญ่ ปกโพพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่เป็นไม้แกะ เป็นปกโพ9ใบนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับ อันนี้อ๋อปี60นะครับปี60 2560อันนี้เปิดไว้700 บาทแล้วกันพี่700 บาทรวมส่งแล้วกันเอาไวๆนะครับเน้นขายคล่องนะครับ คือง่ายขายคล่อง อันนี้เป็น ครึ่งองค์ปี64นะตอนนี้ราคาวิ่งนะครับราคาวิ่งซื้อโอ้โห เบียดมาก อันนี้เอาไปบานละ600 บาทแล้วกันพี่บานละ600 บาท แต่ว่าเขาไปแยกบล็อกแยกอะไรกันไม่เป็นนะครับผมไม่เป็นนะผมขาย รับประกันแท้อย่างเดียวนะครับใครจะแยกบล็อกอะไรก็ ไปแยกกันเองนะผมว่า ยังไม่ถึงนะไม่เหมือน63นะครับที่ว่าปั๊มแล้วมีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวนะนี้ เม็ดสีเนี่ยโอกาสที่ จะเพี้ยนไปมันก็มีนะครับ แต่นี้เขาไปแยกกันยังไงเราก็ไม่รู้แล้วตามไม่ทันแล้วครับอันนี้ก็เอา600 บาท ค่าส่ง50 บาทแล้วกันนี่ได้มา3 บาทนะ อย่ารอให้ถึง 1,000 บาทนะครับตอนนี้โอ้โห หาก็ไม่ได้แล้วหายากแล้วครับ600 บาทช่องทางติดต่อนะพี่นะช่องทางติดต่อก็ LINE ID นะครับ ACALLVETE นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0967276947 นะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับก็ขออีกนิดหน่อยแล้วกัน ใครสนใจก็ทักมาหรือโทรมานะครับผมสวัสดีครับ